ผู้ช่วยพยาบาลม.เนชั่นมีอะไรดี เริ่มจากหลักสูตรที่ได้รับรองจากสภาการพยาบาล ซึ่งไม่ใช่แค่กระดาษรับรองธรรมดา แต่หมายความว่าน้องๆ จะได้เรียนตามมาตรฐานวิชาชีพที่ถูกต้อง และเป็นที่ยอมรับ เรียนจบแล้วสามารถทำงานได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชน คลินิก หรือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งจะได้ทั้งความรู้เชิงทฤษฎีที่ครบถ้วน และทักษะปฏิบัติจริงตามมาตรฐานตั้งแต่วันแรกที่ออกไปทำงาน ที่นี่ทุกคนจะได้เรียนในห้องปฏิบัติการครบวงจร เราเตรียมห้องปฏิบัติการที่ครบทุกด้าน ได้ฝึกทั้งการวัดสัญญาณชีพ การดูแลผู้ป่วยติดเตียง การจัดการอุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมถึงเทคนิคสังเกตและบันทึกอาการผู้ป่วยจริง ทำให้มีความมั่นใจในการออกไปทำงาน และเรายังมีห้องจำลองการดูแลผู้ป่วยที่เหมือนโรงพยาบาล น้องๆ จะได้ฝึกการจัดการสถานการณ์ต่างๆ แบบใกล้ชิด ทั้งการปฐมพยาบาล การให้ยา การดูแลผู้ป่วยอย่างถูกวิธี เหมือนเตรียมตัวออกไปทำงานจริงตั้งแต่วันที่เข้าเรียน อุปกรณ์เครื่องมือและหุ่นจำลองที่ครบถ้วน ทั้งเครื่องมือจำลองและหุ่นฝึกปฏิบัติที่ช่วยให้ฝึกซ้ำได้จนชำนาญ ตั้งแต่การให้อาหารผู้ป่วย การเคลื่อนย้าย และเทคนิคการดูแลอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีหอพักสะดวกสบายใกล้มหาวิทยาลัย พร้อมบรรยากาศที่ปลอดภัยและเป็นมิตร ทำให้น้องๆ โฟกัสกับการเรียนได้เต็มที่ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องที่พัก บรรยากาศภายในมหาวิทยาลัยอบอุ่น มีเพื่อนร่วมชั้นที่สนใจด้านสุขภาพเหมือนกัน ทำให้การเรียนสนุก และมีแรงผลักดันพัฒนาตัวเองขึ้นทุกวัน และที่สำคัญที่สุด น้องๆ จะได้เรียนกับอาจารย์ที่มากประสบการณ์ คอยให้คำปรึกษา แนะนำเทคนิค และแชร์ประสบการณ์ตรงจากการทำงาน ทำให้น้องๆ เรียนรู้ได้เร็ว เข้าใจง่าย และมั่นใจได้มากขึ้น ถ้าอยากเริ่มต้นสายอาชีพที่ทำงานได้จริง มีคุณค่า มีอนาคต สมัครเรียน และเริ่มต้นอาชีพผู้ช่วยพยาบาลได้แล้ววันนี้ ที่มหาวิทยาลัยเนชั่น เนชั่น นิวชิค เรียนชิคๆ ที่มหาวิทยาลัยเนชั่น
สมัครเรียนหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์
อาจารย์พี่แพทกับอาจารย์พี่อิ่มรออยู่ค่ะ